พอเรารู้รู้ความหมายของเพลง นะคะพอรู้ความหมายของเพลงแล้วเราเอาอารมณ์เนี่ยนะคะใส่ในเนื้อเพลง พยายามอ่านหลายๆครั้งอ่านให้รู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในความรู้สึกของเรา จากนั้นพอเราร้อง ความรู้สึกที่เราใส่เข้าไปนะคะมันจะออกมาทาง ทางร่างกาย มันจะออกมาเองโดยตามธรรมชาติ ถ้าคนคนคนไหนที่ร้องเพลงแบบมันไม่สื่ออะไรเลยนะคะ เรียกว่า ยัง ยังรู้สึกอาการ อาการเกร็งอาการเอ่อ อะไรนะคะอาการแบบยังอายอยู่นะคะยังมีความสั่นไหวนะคะยังคือคือยังยังไม่เข้ากับอารมณ์เพลง ฉะนั้นถ้าหากว่า เอ่อพอคุณ เรียนรู้การใช้ อารมณ์แล้ว นะคะสื่อภาษากายมันจะออกมาโดยอัตโนมัติเลย ฉะนั้นนะคะพยายามพยายามเอ่อนะคะเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้ที่ให้ไปฝึก นะคะฝึกแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่ ทุกคนอยากได้ ทำไมร้องแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ คนนั้นร้องแล้วรู้สึกมีความไพเราะคนนั้นร้องแล้วรู้สึกแหมมันซึ้งมากเลย เพราะว่าเขาทำ เขา จะฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจนรู้สึกว่าการร้องเพลงคือความสุขของเขา ถ้าร้องเพลงแล้วมันมีความสุขในการร้องเพลงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เราสื่อออกมามันก็จะปรากฏชัดออกมาอย่างชัดเจนนะคะ วันนี้อ้าววันนี้เราออกกำลังกายกันดีไหมที่พูดครูพูดซะยืดยาวนะคะอ่ะขอให้ออกกำลังกายใน